ไม่ทำค่ะ อุ้ยหนูชอบตัวนั้น อะไร
เฮ้ย นี่มาดูนี่
ด้านใน
นี่ไง
แต่จะเข้ามาได้ค่ะ
โอ้โหแกนปก
อืม ยี่สิบยี่สิบเป็นสี่สิบ หวัน อืม เฮ้
เฮ้ยระวังตกนะลูก
ยเฮ้ยมันรู้อ่ะ
ระวังตกนะดูดิ
อุ้ย อุ้ยหนูอันนี้เยอะอ่ะ
หนู
ไม่เป็นไรให้ลูก
ใช้มือจับได้ไงคะลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา
ทำไมมันมีน้ำอ่ะ
มันก็ให้น้องก่อนก็ เอามุกไอ้กระปุก
อะไรสักอย่างอ่ะ มันตัวมั้ง ดูปากมันดิทุกคน นี่คุณแม่ดูปากตัว โอ้โห โอ้
เป็นม้าเลยอะ
มาลายไม่มีครับ
โอ้โหห่างห่างมาแล้ว
หาง หางแล้วก็นกยุงเอ๊ะมันคือนกอะไรนกยุง
นกยูงไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช
นกยุ่งมันต้องตัวเตี้ยๆ
มันชื่ออะไรอ่ะ นกกระจอกเทศเหรอ
เออ
เออ
นกอีมูเปล่า
เออนกยุงมันต้องตัวเตี้ยๆอุ้ย โอ้ยหนักมาก อุ้ยน่ากลัว
อุ้ยมีเต่าเต่าเต่า
เอามีสิค่ะ
หนูห้ามจับน้องนะให้อาหารเฉย
ค่ะ อุ้ยหนูกลัวนกยุงอ่ะ
มันโดนน้ำเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวมัน ไม่มันมีสแกนหลายที่เดี๋ยวไปไปสแกนที่หลัง
อะไร ผักบุ้ง เว้ยเป็ดกลัวผักบุ้งอ่ะ
ๆพี่เต่าพี่เต่า
สวัสดีครับ กินไหมครับ มาแล้วไม่อ้าปากละครับอ่ะเอาไป ตัวเล็กด้วยเดี๋ยว หักโชโช อุ้ย เอ้า ไม่กินล่ะ
กินกินพี่เขากินอยู่
ทำไมเป็ดมันกลัวกันเหรอ
บีบีบก่อน ตรงพี่เต่าหน่อยอ่ายิ้มหน่อย
ยื่นยื่นผักให้พี่ยื่นผักให้พี่
ยิ้มพี่เต่าไปหาเร็ว เอาผักให้พี่เต่าเร็ว
เอาพี่พี่เตา เอาพี่เตา เอาไปกิน แล้วอย่าทำหล่น
เดี๋ยวเขาก็หยิบกินเองลูกเขาเอาปากคาบ
เอาย่อเอาย่อเอา
เอ้ย
คนน้องน้องไอ้คุณพี่ท่านนี้มาหาคุณแม่แล้วค่ะ
ย่อ
พอเห็นรองเท้าคุณแม่เหมือนผลไม้
กินไม่ได้นะคะ อันนี้รองเท้านะคะ
กินไม่ได้ค่ะ เอาไปค่ะ ไม่เอาเหรอคะเอา
<laughs> เอออย่าไปอยู่อย่าเอามือไปใกล้น้องเขานะ
กระโปรงฉันไม่ใช่ของกินค่ะ อืมรู้ว่าหิว
อย่าเอามือไปใกล้นะลูก
อืม
งับ
อืมมันกินแบบน่า
อย่า
เดินดิเดิน
กลัว
หนูปล่อยไงคะ
ดิหนูปล่อยปล่อยเลยปล่อย
ถ้าเขางับหนูปล่อย
อืม
ปล่อยอย่าเอามือไปใกล้ปากเขา
เออหนูกลัว นี่น้องน้องตัวเล็ก เธอรองเท้าแม่ฉันกินไม่ได้ ห้ามจับตัวนก
ใช่ ห้ามจับตัวนกค่ะ
อุ้ย เมียแท้
บนบกหรอก
อืมถ้ามันขึ้นมาบนบก
หนูไม่ต้องเอามือจับปลามาจับปลาปลามันจะขาว
ไม่แต่มือ
<laughs> บิดเอาบิดเอาเดี๋ยวป้าบีบบีบให้
อุ้ย ลูกแข็งแบบ
อ่า
เราจะทำ
นี่โยนตรงนี้โยนตรงนี้เลยโยนตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยโยนเลย
เอ้ยไม่เอา
โยนเลยค่ะ
อุ้ย <laughs> กลัว ขออีกฝั่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มันมันป้ายมันอยู่ฝั่งนี้แล้ว
บ้านเลย
ยังไงมันรออยู่เนี่ย วางไปเลย
โอ้โห มองแล้วคือน่ากลัวมาก
ไวมากอ่ะ มันมีปลาบึกกับปลาอะไรไม่รู้ปลาแหลมๆเนี่ย
ปลาบึก ไหนปลาบึก
เนี่ยเนี่ย อยู่
ไม่ใช่ช่อนอเมซอนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่สูบหรือเปล่า
เอ๊ะ
อันนี้
แบบน่ากลัวอยู่นะ อ๋อ อุ้ยมีแอร์เหรอ
นี่ไง เราอยู่ในสวนกระบองเพชรไหนขวัญข้าว อยู่ในสวนกระบองเพชรแล้วไงต่อ
เอ๊ะอันนี้มันสวยมากเลย
เดินไปดูตรงนู้นไหม
เออ
เขาบอกห้ามนั่ง
เออใครจะนั่ง
เขาบอกห้ามนั่งบนโขดหิน
อ๋ออันนี้น่ากลัวมาก
<laughs>
ห้ามผ่านเอ้า
ห้ามผ่านค่ะ เขาน่าจะกำลังปรับปรุงอยู่
ตับเปิง
น่ะเดินไปโซนนั้นดิอันนั้นสวนอะไร
แม่ตัวนู้น ทำทำ โอ้ อันนี้ให้สตาร์
ไหน